แขนหักมาสองสามเดือนแล้ว
เดือน จ้าลูก
ค่ะขอขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
บ่ได้ไปเกินเลย เอาเอาพ่อมายืนพี่ โอ้ยแม่หน่อยเจ้ากับผู้วันเนาะบัดแต่ในโทรศัพท์เจ้าเราผู้วันเออ
แต่ละอีมา
เออพอดี
ขออนุญาต
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
หนึ่งสองสาม
วัดโนนคูณน้อยครับ
ตัวเอก
อำเภอ
เอาลูกน้ำพอสุกตาบัดนี้
เบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ
แล้วก็อัดคลิปแล้วอยู่แมนครับ ได้อยังบอกอ่ะพ่อเอกรบกวนนะคะ
ได้ได้ครับ
แป๊บนึง
เอาถือกล้องให้นะ
เอาไปยืนหันดูเจ้าเอา ย่ำไปน้ำไปบ้านเจ้าเขาก็เห็นเจ้าจักเทื่อ
น้ำไปหลายหมอง งวดนี้ล่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ
มาฝ่าย
ไปไปหอดบ้านจักก็ได้เทื่อบ่เคยเห็น
ไปถ่ายเอาลูก ไปถ่ายเอาลูกข่อย ถ่ายน้ำเพื่อนนี่แหละ
ถ่ายเลยครับแม่ถ่ายเลย
ให้เพิ่นถ่ายให้มาสิถ่ายให้ นะใส่ละกล้องเจ้าเพิ่น ไหน
บ่ายสาม ตอนนี้บ่ายสาม
มาถ่ายให้ลูกก่อน
นี่ไงลูก
กำมือ
เจ้ากับมวน
อย่านี่แหละอย่านี่แหละ
อีหลาน้อย
พอได้เรียนครับมือ
อ่ะหนึ่งสองสาม
กำลังเคยเห็นตัวจริง
มาถ่ายให้หนูนั่นเจ
ดีใจนะ
กำลัง
พอย่านแบบกีฬาแบบ
ผมก็มาเรียบร้อยเดี๋ยวลูกให้แม่ถ่ายน้ำเด้อ
วันนี้เรานอนรีรอรีสอร์ทที่เดิม
เก็บก่อน
วันนี้เรามีรีสอร์ทที่เดิม
แม่น้อยไปไหว้พระครับ
อันนี้ได้ดูวิวทัศน์ของจริงเพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรากลับกลางวันจะได้เห็นวัดของจริง
ใช่เราจะได้ขึ้นเขาแล้วยังไงเราจะได้หูจัก
เพราะตอนเรามาเราเห็นแต่กลางคืนเรามองไม่เห็นอะไรเลย
อันนั้นไม่ต้องห่วง อันนั้นล้างงานโดยอัตโนมัติ
งามมันพ่อ
งามอยู่
ดอกไม้ปลอมนี่เป็นดอกไม้ปลอมที่เหี่ยวมากงาม
มารถมารถมารถไหม โอ้งามงามมึงเนี่ย จับเสียงได้ดีแฮงเลยแม่
หอมแม่
โอ้เดี๋ยวว่ามันจะเหมือนโรงเรียนได้จังไหน งามขึ้นก่อนวะ โอ้ขึ้นกล้องเดี๋ยววะขึ้นกล้องไหมวะ
มันถึงสีเขาสีพอดีเนี่ยสีชมพู เขาสีเป็น
สองสาม
หนึ่งสองสาม
ไปให้ดูไหม ของมันบ่อยนะ กลับเช้าก็ดีจะได้ได้เห็นวิวทัศน์ของจริงเพราะมาตอนคืนไม่เห็นอะไรเลย
ครับผมใช่ครับ ถ่ายรูปได้นะครับแม่ถ่ายรูปครับถ่ายเลยครับถ่ายรูปเลยครับถ่ายได้เลย
พี่เพลงมาถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว ตรงไหนดี
เอาเลยครับตามถนัดเลยครับ
ขอรบกวนให้พี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูป
อ๋อเห็นเขาประกาศอยู่ เห็นเขาประกาศเมื่อกี้ยายมาข้างหน้าน้อง
เดี๋ยวพ่อขยับมาเลย
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวัชชัยเย สัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตลักขันตุสุรักขันตุบุญรักษา เทวดาคุ้มครองให้เงินไหลกองทองไหลมาคือพระลานมหาสมุทร ใหญ่เกินใหญ่ขาดทำมาค้าขาย ธุรกิจการงานความมือให้ได้เงิน ง่ายมือให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทิน สาธุ อนุโมทนาบุญนำพี่น้องมาจากบ้านเลียนทอง คุณโยมมาริสาสินขาดและครอบครัวรวมสร้างเกศพญานาคหนึ่งร้อยบาทคุณแม่เตอร์โกศลและครอบครัว รวมสร้างเกศพญานาคหนึ่งร้อยบาท เขียนชื่อ คุณโยมสุธามา ไทยสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาท คุณโยมคุณแม่อรไทย ไทยสิทธิ์และครอบครัวหนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทคุณพ่อสำราญบุญกันและครอบครัวสองเกตสองร้อยบาทคุณโยมยงทองลายและครอบครัวหนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทคุณแม่สมใจคงมากและครอบครัว สองเกตสองร้อยบาทคุณโยมกิติศักดิ์พร้อมครอบครัว หนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทคุณโยมรัตนา สุจิตอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษรวมสร้างเกตพญานาคนำพระอาจารย์หนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทคุณโยมปีชาคำลาจากอำเภอไผ่บึงหนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ คุณโยมอนันตศัพท์ปริสพันธ์พร้อมบิดามารดารวมสร้างเกตพญานาคนำพระอาจารย์หนึ่งเกตหนึ่งร้อยบาทคุณโยมสกุลพรหมลีสองเกตสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ ขอให้คุณโยมและครอบครัวอย่าเจ็บอย่าจนมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลกองทองไหลมาคือธารนามหาสมุทรอย่าให้เขินอย่าให้ขาดทำมาค้าขายธุรกิจการงานความมือให้ได้เงิน ให้ได้เงินทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทิน สาธุ
มึงเด้มึงเด้มาตายดิจ้าขออนุญาตโชคดีค่ะ ไป สวยแห้ง ของดิบ ของดิบ ของปลอม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้เป็น เดินสายเที่ยววัดครับ ไหว้พระทำบุญ ขอให้ พ่อแม่ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ